สวัสดีจากบ้านนานะครับคุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะ สงสัยว่าโอมมาทำอะไรที่นี่นะครับ ถ้าหากว่าใครที่เพิ่งรู้จักกันหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้จักกันนานนะครับ ต้องบอกว่าโอมเกิดและโตที่บ้านนานะครับ ตอนนี้มาถ่ายทำอยู่ที่บ้านทุ่งยั้งตำบลผางามเดี๋ยวขอหันไปทางหน้าผาดีไหมครับ ตำบลผางามอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ เกิดแล้วก็โตที่นี่ผ่านไป 39 ปีแล้วครับ หลังจากที่ ใช้ชีวิตแล้วก็ หลังจากนั้นเสือผืนหมอนใบไปเรียนรามคำแหงนะครับ หลัง ชีวิตต้องต่อสู้มากนะครับ แต่ถึงกระนั้นต้องเรียกได้ว่าเลยว่ายังไม่มากเท่ากับพี่รักกับพี่ช้างเจ้าของอสังหาธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์นะครับที่ภูเก็ตซึ่งมีมูลค่ามากกว่าพันล้านแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามีหลายโครงการบนพื้นที่ 10 กว่าไร่ที่หาดราไวย์ภูเก็ตนะครับ หลายคนตามติดแล้วก็ได้ทราบข่าวตรงนั้นนะครับ มีเพื่อนพ้องน้องพี่บางคนสอบถามกันมาว่าพี่โอมไปทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างไรที่ภูเก็ตนะครับ ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะมามีส่วนร่วม ไม่ได้ชักชวนให้ใครมาทำ MLM หรือว่ามาขายของขายสินค้า หรือแม้กระทั่งมาชวนมาขายคอนโดแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการ บุญจัดสรรมีเราให้ได้และแบ่งปันนะครับ นั่นคือโครงการคอนโด at the Tree ของเราที่ภูเก็ต คือเปิดโอกาสให้กับทุกคนมามีส่วนร่วมพัฒนาอสังหา โดยการที่นำเงินมาฝาก แล้วก็จะได้ใบถือหุ้นไปเป็นหลักประกันในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ซึ่งการที่นำเงินมาฝากนะครับ ก็ได้เงินปันผล ร้อยละ 30 นะครับ ธนาคารให้ร้อยละ 2 ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ ต้องขอหยุดตรงนี้ครับ ตอนเช้าหมอกลงหนาจัดมากนะครับ จะสังเกตเห็นว่าน้ำค้างยามเช้าที่นี่ แต่ว่าตอนนั้นโอมมาไม่ทันครับผมเพราะว่าด้วยสภาพที่หมอกลงหนาจัดเกินไปด้วย แล้วก็เกรงว่ากล้องจะเปียกนะครับ อย่างคือขอแก้ตัวไหมครับ เอาไว้เป็นโอกาสหน้าวันรุ่งพรุ่งนี้ดีไหมฮะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศหมอกหนาลงจัดที่เชียงรายอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เวลา 8 โมงแล้วนะครับ แดดออกจ้าสวยงามที่นี่นะครับ ที่เชียงรายผู้ชมกำลังอยู่กับโอมสมรัชนะนะครับ กับช่วงของพักร้อนที่เมืองไทยนะฮะถึงแม้ว่าโอมจะเดินทางไปมากกว่า 90 ประเทศ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าไม่มีที่ไหนจะอุ่นใจและก็อบอุ่นเท่ากับบ้านเรา กลับมาใช้ชีวิตมาสัมผัสไออุ่นในอ้อมกอดแม่นะครับ คุณแม่โอมอายุ 79 ปีแล้วครับผมยังแข็งแรง อันที่จริงแล้วนางมีโรคมากกว่า 4 โรคอัตราเสี่ยงของคนทั่วไปนะครับ คุณหมอบอกว่าจริงๆ บางคน คือจริงๆ อัตราเสี่ยงโรคของคนทั่วไปมี 5 โรค แต่คุณแม่เหมาไปแล้วนะครับ คุณแม่เหมาไป 4 โรคแล้วนะ ก็เลย ต่อสู้ต่อไปนะครับ ขอจบซีนด้วยภาพบรรยากาศสวยงามที่นี่อีกครั้งขอบคุณสำหรับการติดตาม Guys, thanks for watching. This is Omunsai speaking from the north of Thailand. This is rice farm in Chiang Rai, so it's so greenery here, and I think next month so we will harvest the rice here. Okay, so I'm still staying here until December, and then I will join the trip in Florida. So see you around then. Thanks for watching once again. Bye. ขอบคุณจัดนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ